สวัสดีแฟนมวยทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาย้อนรับชม คู่มวยสนุกสนุกเป็นไฟท์ที่ดีของซุปเปอร์บอนนะครับซุปเปอร์บอนบัญชาเมฆเจอกับเติงลี่นักชกจีนครับวีรบุรุษมวยจีน ที่ได้แชมป์มาหลายเส้น ชาวจีนชื่นชอบ ยกให้เป็นวีรบุรุษในฉายา นักฆ่า สิบแปด วิ หรือไอ้หนุ่มไร้เงานะครับ มาเริ่มยกแรกกันเลยนะครับ ก็ยกแรกนี่ก็น่าติดตามแล้วนะครับ เติงลี่เนี่ยเป็นมวยหมัดก็จะเร่งช่วงต้นๆนี่แหละครับ เติงลี่เดินเข้าหานะครับ เติงลี่ในเกงน้ำเงินนะครับซุปเปอร์บอนเกงแดงนะครับ เติงลี่ก็เดินเข้าไปครับ ยังหาจังหวะไม่ได้นะครับ เติงลี่ในมวยหมัดหนักนะครับ มวยหมัดหนักครับ ซันต้ากังฟูหรือมวยจีนผสมมวยไทยเนี่ยนะครับ โอ้ยสายจังหวะนี้โอ้โหโดนครับ โอ้โหซุปเปอร์บอนโดนครับ โดนนับนับครับโอ้โหจังหวะนี้ซุปเปอร์บอนโดนนับก่อนเลยครับโอ้โหยกแรกเท่านั้น โอ้โห ยังไหวครับมึนๆนิดหน่อย ซุปเปอร์บอนลุกขึ้นมาครับ จังหวะนี้ซุปเปอร์บอนต้องทำคะแนนคืนนะครับ เดินเข้าไปโอ้โหบวกหมัดขวาโอ้โหบวกหมัดขวาเข้าไป โอ้โหเติงลี่บวกหมัดคืนมาเหมือนกันครับ ซุปเปอร์บอนซุปเปอร์บอนของเรานี่อยู่มุมแดงนะครับสาดแข้งเข้าไปวืดวาดครับ ยังวืดอยู่ครับ ยังยังยังเมาหมัดอยู่นิดหน่อยนะครับกอดไว้ก่อนครับ จังหวะนี้ครับโอ้ยกอดกอดไว้ครับ เติงลี่ก็ นำแล้วครับได้นับนี่ก็เริ่มวนออกนะครับซุปเปอร์บอนนี่ต้องเดินเข้าหานะครับ น้อยมากนะครับ ที่จะเห็นซุปเปอร์บอนเดินชกเดินชกคู่ต่อสู้อย่างนี้นะครับ เดินอัดเข้าไปเพื่อทำคะแนนคืนนะครับ โอ้ยบวยบวกเข้าไปบวกเข้าไปเตะขาแล้วบวกเข้าไปโอ้ยหมัด หมัดซ้ายของซุปเปอร์บอนนี่ก็ทำดีนะครับกระแทกแค่ กระแทกนำไปก่อนนะครับ แล้วก็หวดด้วยขวานะครับ โอ้โหซ้ายอีกแล้วซ้ายซุปเปอร์บอนสวย ซ้ายเข้าไปซ้ายนำนำทางไปก่อนครับหมัดซ้ายนำทางไปก่อนตามด้วยขวา โอ้ยต่างคนต่างแลกครับ เติงลี่ก็หมัดหมัดเติงลี่เนี่ยอันอันตรายนะครับเผลอไม่ได้นะครับ มวยหมัดหนักใช้ได้เลยครับ แต่เขานำแล้วเขาจะไม่ค่อยแลกเท่าไหร่นะครับ ยกแรกนะเขาจะ เขาทำได้แล้วเขาจะวนออกนะครับถือว่าเขาไม่เร่งมากนะครับ ก็บวกหมัดออกมาเป็นยังเป็นระยะระยะเหมือนกันนะครับซุปเปอร์บอนก็แลกอย่างเดียวซุปเปอร์บอนมั่นใจร่างกายตัวเองแล้วก็เรี่ยวแรงครับ สดหนุ่มครับบี้เข้าไปครับ ซ้ายกระแทกนำไปอีกแล้ว ซุปเปอร์บอนบี้ติดเข้าไป โอ้ยแข้งซ้ายซุปเปอร์บอนสวย โอ้เติงลี่ก็ยังใช้หมัดกระแทกแล้ววนออกไปเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่ค่อยแลกเท่าไหร่นะครับ นี่ครับออกนานๆออกมาชุดหนึ่งครับสวยๆ ยังไม่โดนเท่าไหร่ครับ สู้บอลตามเข้าไป สู้บอลนี่ต้องเร่งครับต้องเร่งเอาคะแนนคืนโอ้ยหมัดขวาสวยครับลูกนี้ ต่อยหมัดแล้วเตะขวาเตะขวานะครับเตะขวาล่างนะครับสวยๆสู้บอลหาจังหวะซ้ายกระแทกกระแทกขวาโอ้โหซ้ายแล้วเตะด้วยขวานะครับ จังหวะสู้บอลทำได้ดีนะครับลูกนี้ เติงลี่ก็ยังชกแล้ววนๆออกไปนะครับ หาจังหวะออกหมัดชุดนะครับ นี่ครับ ตีหัวแล้วเข้าบ้านนะครับ สุดยอดในได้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 นับแล้วชกตรงนี้ครับ สู้บอลต้องตามเข้าไปครับเล็งเข้าไปเล็งเข้าไปเล็งเข้าไปโอ้โห ซ้ายเตะ เตะซ้ายล่างครับโอ้โห เตะเตะขาให้กังวลนะครับเตะขาล่างให้พะวงล่างแล้วก็ ข้างบนก็บวกหมัดขึ้นไปครับซูบอลนี่ก็วางแผนดีใช้ย่อยนะครับ ลูกนี้อามาคัตหมุนออกมาโอ้โหลูกนี้ผิดจังหวะนิดหน่อย อืมซ้ายซ้ายซ้ายหมัดซ้ายนำไปก่อนนะครับ หมัดซ้ายนำเข้าไปนะครับ ไหลตอนไปเรื่อยหมดยกแรกครับ ขึ้นยกสอง ยกนี้ซุปเปอร์บอนต้องเร่งนะครับเพราะว่าชกสามยกนะครับเตะซ้ายเข้าไป ขวาเข้าไปโอ้โหขวาล่างนี่แรงนะครับโอ้โห เตะขาตรงนี้เจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บครับเตะให้พะวงนะครับแล้วก็บวกหมัดข้างบนนะครับ โอ้ซุปเปอร์บอนนี่ชกฉลาดนะครับทรงนี้ กะให้พะวงล่างนะครับแล้วก็บวกบนโอ้โหโดนหมัดกระเด็นไปเหมือนกันครับแต่ยังโดนไม่จังเท่าไหร่นะครับ โอ้โหเติงลี่เติงลี่บวกหมัดคืนออกมานะครับ วีรบุรุษมวยจีนครับโอ้โห ไอ้หนุ่มนักฆ่าสิบแปดวิโอ้โหต่อยแล้วเสร็จแล้ววนออกออกหมัดชุดสวยๆ ใช้ได้เหมือนกันนะครับสู้บอลยังโดนหมัดอยู่นะครับ ถือว่า ทำได้ดีนะครับแต่เขาประสบการณ์ถือว่ายังน้อยอยู่แค่นั้นนะครับ แต่ว่าสู้กับซุปเปอร์บอนได้ดีนะครับ โอ้โหลูกนี้ซุปเปอร์บอลไล่บี้อย่างนี้อัดเขาโอ้ย บวกซ้ายโอ้โห เข่าดอกนี้หนักๆครับซุปเปอร์บอนเติงลี่ยังกัดฟันสวนหมัดออกมานะครับโอ้ยลูกนี้แถมนิดหน่อยโอ้โห กรรมการเตือนนะครับตามกรรมการเตือนห้ามแถมห้ามแถม โอ้โหต่อครับต่อซุปเปอร์บอนโอ้ยบวกหมัดอีกแล้วโอ้ยเข่าสองดอกเน้นๆ เติงลี่บวกหมัดขึ้นมา เติงลี่หาจังหวะต่อหมัดนะครับ โอ้ยหมัดโอ้ยเข่าอีกแล้วโอ้ยเติงลี่บวกหมัดซุปเปอร์บอนแรกหมัดแรกต่างคนต่างแรกครับโอ้ย กอดไว้ก่อนครับ โอ้โหลูกนี้เสียทรงนะครับโอ้โห โอ้ยสาวสาวสวยครับ นี่ครับซูบอลยังยังเดินต่อครับเพื่อเอาคะแนนคืนนะครับ เติงลี่ก็ชกทรงวนหนีครับโอ้ยเข่าลูกนี้โดนเต็มๆครับหนีไม่ออกนะครับ โอ้โหนอนกองมาเลยครับ โอ้โห ไม่นับครับโอ้โหซูบอลชนะน็อกไปเลยครับโอ้โห ดีใจครับโดนนับก่อนแล้วไม่ได้น็อกคืนนะครับ โอ้โหลูกนี้หมดเลยครับไม่ต้องนับครับ จบเกมนะครับเพชรตนงขึ้นมาเดินรับครับ เดินขึ้นมารับซูบอลนะครับตอนนั้นเพชรตนงนี่อยู่รวมค่ายของ บัญชาเมฆนะครับของบัวขาวเป็นครูสอนมวยไทยอยู่ครับโอ้ซูบอลชนะไปไปแบบพลิกล็อกครับ